มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ เพราะผู้ใจบุญได้มีการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ลงไปดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน ในขณะเดียวกันให้บริการตัดผมฟรี และมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนในพื้นที่ถิ่นทุรกันดารที่จังหวัดนครสวรรค์ด้วย ไปติดตามบรรยากาศพร้อมๆกันกับพี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
วันนี้คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองได้เดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์มายังโรงเรียนบ้านวังคาง ซึ่งโรงเรียนที่นี่ยังขาดปัจจัยหลายด้าน รวมไปถึงนักเรียนที่ส่วนใหญ่ผู้ปกครองมีอาชีพทำไร่ทำนา ไม่ค่อยที่จะมีฐานะ บางรายเป็นนักเรียนเรียนดี แต่ขาดทุนทรัพย์ ด้วยเหตุผลนี้ทางผู้ใหญ่ใจดีเลยนำเข้าของเครื่องใช้และทุนการศึกษามามอบให้กับนักเรียน
วันนี้ครับหน่วยมิตรประชานะครับของกองบิน4นะครับที่ได้นำมาวันนี้ก็จะมีหน่วยแพทย์นะครับมีหน่วยแพทย์ในบริการในการตรวจ ของผู้เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับแล้วก็มีบริการของการตัดผมฟรีนะครับแล้วก็มีมอบทุนการศึกษาแล้วก็อุปกรณ์การกีฬาให้ทางโรงเรียนครับ
นอกจากนี้ก็จะมีหน่วยแพทย์บริการในการตรวจของผู้เจ็บไข้ได้ป่วย และมีบริการตัดผมฟรี มีมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การกีฬาให้กับทางนักเรียนที่ไม่มีทุนทรัพย์ในการเล่าเรียนอีกด้วย
วันนี้รู้สึกยินดีนะคะที่ทางกองบิน 4 กองทัพอากาศกองบิน 4 นะคะได้มาออกหน่วยบริการประชาชนและก็มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนะคะ รวมทั้งสิ้น 10,000 บาท ได้มอบอาหารกลางวันนะคะแล้วก็อุปกรณ์กีฬาพร้อมกับเวชภัณฑ์ รวมถึงการตรวจสุขภาพให้ประชาชนและนักเรียน การกำจัดเหาแล้วก็ตัดผมนะคะบริการตัดผมให้แก่นักเรียนและประชาชน ในแถบตำบลตาคลีนะคะทางโรงเรียนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะกองทัพอากาศกองบิน 4 ที่ได้ให้ความกรุณานะคะออกหน่วยดูแลประชาชนและนักเรียนในวันนี้นะคะก็ทางโรงเรียนก็จะได้นำสิ่งของและทุนการศึกษาที่นักเรียนได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนอย่างสูงสุดค่ะขอขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณในความเสียสละที่ทางกองบิน 4 ได้นำข้าวของเครื่องใช้มามอบให้เด็กๆในวันนี้ โอกาสในครั้งนี้จะเป็นพลังเติมไฟให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้มีอนาคตใหม่ๆที่ดีขึ้น และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ